ครับปู
เจริญพรจ้ะ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับปู
นี่ไงมันเต็มไปหมดแกเอามาแค่ถุงเดียวไง
ฝันดีบ่ปูครับงวดนี้หรือจังไดครับผม
ของพอเนี่ยแต่ว่าจะคน
ฝันดีอยู่ได้เสียงเลข
แกมาเล่นพระ
ครับ
เลขติดบนก็ถือว่า
โอ้รู้จักกันเลยแกก็เล่นั
ฝ นก็ฝันดีนะฝันได้แต่ป่า
แกมาถุงหนึ่ง
ครับ
เสียงเลข
ก็เลือกเลือกเลือก
โอ้ฝันในตะป่า
องค์ละ200 เป็นกรณีองค์ละ 200หมด
ครับผม ได้หลายบ่ปูในความฝันหรือจังไดครับ
ถ้าเป็นเหรียญเหรียญละ 100
ได้หลายอยู่เลย
ครับผม
ผมว่าอยู่เสียดายหมดแล้วครับเอา
อืม
งวดก่อนนั้นฝัน
มาชุดนั้น ผมหมดไปเท่าไหร่ผมหมดไป 2,700
นั่นล่ะ 67 เลขติดบน
ครับผม
68
ครับ
768
เลขฝัน
ครับปู
เลขฝัน นี่เลขสูตร
ครับผม
เลขสูตรตัวเดียว
ครับ
จะเน้นตัวนี้
ครับอันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณมันบ่ครับปู
เลขสูตรคำนวณตัวนี้
ครับผม
55เนี่ย
อืม
ตัวนี้เลขฝัน
ครับ355นี่เป็นเลขสูตร ครับ
ตัวนี้ก็เลขสูตร
มันจะมีรอยพวก
749ก็เลขสูตร
ตัวนี้เลขฝัน
794เลขฝันตรงกันกับเลขสูตรพี่ปูครับผม
เมื่อก่อนมันออกเลข3ตัว
ครับ
เลขท้าย3ตัว
ครับผม
เลขติดล่าง สูตรตัวเดียวมันเคยมามันเคยมาครับ
แต่งั้น
ครับ
มันมีมันงวดนี้มันได้2ตัว
สูตรของปูนี่สูตรติดบนมี768บ่ครับปู
แขนกูวัดใหญ่โตแผ่นเครื่อง
อืม
ติดบน 768
แล้วก็ชินราชพิมพ์ตกแต่องค์ละพันตอนนี้สององค์องค์ละพัน
ครับ
ติดล่าง
แต่ชินราชเนี่ยเทแน่นอน1,000,000%เลยครับ
ครับผม
ติดล่างเนี่ย 67
เก่ามากเลยครับ
67เอา
กูตะไบโคตรมา
125มาใส่
ครับ67หรือ66ปู
เขียนผิดตัวนั้น โอเค
<laughs> ครับ
ครับผมแบบโอ้โหแบบ
เอา 125 มาใส่
มันเก่าอ่ะมันได้คนเก่าด้วยไง
ครับผม
มันเป็น อย่าบอกด้วยว่าเขียนผิดอีก
อ่า
<laughs> 57
ครับ
17เน้นตัวนี้
ครับปู
ว่าไปตามสูตร
ครับ
ตัวนี้มันก็ตรงกับเลขปูลมไส้ตัวไหนพวกนี้
ครับผม
หลวงปู่ปูลมไส้เพิ่นก็ให้เน้น27ว่ะ
ครับปูอืมแต่ในความฝันนี่ฝันว่าได้ป่ามันว่าปู
เสียงเลขชุดนี้แล้วเนี่ย
ครับเสียงเลขชุดติดล่างนี่บ่ปู
สมเด็จเนี่ยยินโกเดเนี่ยแกก็ได้ไป
ครับ
เสียงเลขติดล่างนี่แหละ
อื
มันว่าได้กว่า
ม ครับผม
เพราะงวดก่อน
ให้ยินโกเดครับ
เสียงที่มันบ่ถูก
สวย
เสียงตัวไหนบ่ถูกปลาหลายหลาย
ในมือผม
ครับ
แต่ว่า
ถ่ายรูปไปเลยล่ะ
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าจับบ่ได้ทักตัวห้วยเลขบ่ถูกแล้วต้นนี้
ยินโกเด
ครับปูอืม
งวดนี้ ฝันก็ฝันดีอยู่เลย
ครับ ปูและชุดไอ อ่าติดบนปูนี่768มันบ่ครับ
อืม
ชุดบนนี่ให้แต่สามตัวบ่ครับปู
อืมมันจะ
คือว่าเลขสูตรนี่คือ79749
มัน
บ่ปูติดบนนี่ติดเจ็ดตัวเดียวบ่ครับ
คือว่าติดบนติดตัวเดียว
ครับ แต่ว่า
ตัวเก่ามันชิมาอยู่ว่า
อ่า
แต่ก็เป็นไปได้คือกัน
อ่า
เดี๋ยวผู้ใหญ่หนึ่งก็ให้ตัดออกให้เนี้ยปู่อะ
ครับ สองตัวเดี๋ยวปูจะเน้นตัวใดครับ
สองตัวก็เน้นนี่ตัวนี้แล้วเนี่ย
โอ้ตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะหรือจังไหนครับผม
สองตัวเดียว ถ้าตัดออกมันก็ได้ตัวนี้
ครับ
อืม
อืมครับผม
ตัดออก แต่ก็เน้นตัวนี้คือเก่า
ครับครับปูอืม
แต่มื้อนั้นมาฝันว่ามันเลขมันออกแล้วเด้อออกตัวใดออก35อ่ะ
ครับปู
ว่าเบิ่งมาเบิ่งในกระเป๋าเจ้าของว่าบ่มีลอตเตอรี่จักใบ
ครับ อื
<laughs> แต่งวดนั้นฝันจังซี่มันออกเลขท้าย3ตัว
ม ครับ
ค่ะ
อืม งวดนั้นฝันจังซี่ออกเลขท้าย3ตัว เลขออกแล้วออกตัวใด
ครับ
งวดนั้นฝันว่าออก91ถูก ถูกใบเดียวว่าลอตเตอรี่เป็นกำว่ะ
ครับปู
แต่ฝันตัวนี้มันเคยออกในเลขท้าย
ครับแต่ว่าถ้าติดบนติดล่างนี่สูตรปูนี่ติดบนต้องมี7 7 6 8มันบ่ครับปู
อืมติดบนเนาะ6 8
แต่ว่าหกกับแปดนี่ปูว่าออกไปแล้วปูเล่เอาแต่เจ็ดบ่ปู
อืมเอาแต่7
ครับ อืม
แต่ก็ ถ้าจะเอา
ครับ
ถ้า6กับ8มามันก็ เอา8ใส่ทางหลังก็ได้เนี่ย
ครับผม
เอาทั้ง8ใส่ทางหน้า
อืม
เอา6ใส่ทางหน้า
ครับปูผมขออนุญาตเด้อครับผม
อืม
ท่านผู้ชมครับ อ่า ปู่หนองหลักเด้อครับผม
อืม
สูตรปูจะมีติดเลขติดบนติดล่างครับ เอาครับแม่หมู
อืมเอาสรุปไปเลยจ้ะ
ครับ เลขติดบนปูครับ
อืม
768กับแต่ว่าปูจะเน้นที่หลักเจ็ดด้วยครับผม ครับ เลขฝันนี่คือ355มันบ่ปู
เด็กฝัน
อ๋อเลขฝัน 794 794นะท่านผู้ชมครับ
7ก็ 7ก็
ส่วนเลขสูตรปูที่ให้มาเป็น749กับ355ครับสามตัว
อืม
สองตัวปูให้74 94 7955 ปูเน้นที่94ตัวเดียว
อืม
ครับ ส่วนเลขติดล่าง เลขติดล่างปูจะ6กับ7ด้วยครับผม ครับ ปูก็ให้56 26 57 27 17 16เน้น57เนาะครับปู
5 7
อื มครับผม ครับ
ลองลุ้นดูหาลอตเตอรี่แล้วลอตเตอรี่หมดแล้วบุเนี่ย
ครับปู ลอตเตอรี่สี่เก้านี่ปู ตามมาหลายงวดเลยที่ครับผม
อืม ตามมาหลายงวด
ซีนี่ไม่อยากที่ปูงวดนี้ปูมั่นใจป่ะครับ
ถ้าฝันดีก็มั่นใจอยู่ดี
ครับผม
อืม
อืม
เพราะว่าเฮ็ดสูตรนี่เสี่ยงก่อน
ครับ
อืม ลางเทื่อก็เสี่ยงก่อน ถ้าเสี่ยงฝันบ่ดีก็บ่เอา
ครับผม
ลางเทื่อฝัน ถ้าฝันบ่ได้ปลาบ่ได้ของก็บ่เอา
อืมคันฝันว่าได้ปลานี่คือว่า ตัวเลขจะมาอยู่ที่ครับปู
ฝันได้เพราะว่าสมมุติเราเสี่ยงจั่งซี้เลขสองตัวมันจะได้ปลาคู่
ครับ ครับผม
ถ้าได้ตัวเดียวก็มาตัวเดียว
ครับ ได้ปลาคู่ป่ะครับปู
ได้ปลาคู่นั่น
ครับ
ถ้าฝันได้ตัวเดียวมันก็มาตัวเดียว ถูกตัวเดียว
เพราะว่าเก่าซีนี่ตามมาหลายงวดเลยแม่ปูเลขซีนี่มายากผมว่าซี
แต่ก็ สูตรนี่มันมาจั่งซี้งวดนี้
ครับปู
สูตรเลขสามตัวน่ะ
ครับ
มาจั่งซี้
อืม
สูตรเลขสามตัวมาแค่นี้มาแค่นี้มาแค่นี้
749
ก็
794นี่เลขฝัน
อืม
355เลขสูตรก็749เนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
เลขสูตรมาจั่งซั้น
อืมครับผม เพราะว่าเก้าซีนี่ผมว่าเลขมายากไหมปูตามมาหลายงวดแล้วครับ
ใช่บ่
ครับกับ74ครับผมแต่ว่างวดนี้79นี่มักอยู่ปูกับ74ครับ
งวดก่อนมันก็เลขสูตรมันก็เลขสูตรตัวเดียวแต่ว่าบ่ได้ปล่อยมันมา419มันออกเลขท้ายสามตัว
ครับผมครับ
ค่ะ
อืม
เลขติด6กับ7ติดล่างมันบ่ค่ะ
อืม6 กับ 7
แล้ว 6กับ7นี่มีสิทธิ์มานำกันได้บ่ค่ะ
บ่
อืม
มานำกันบ่ได้มานำกันบ่ค่ะ
บ่มานำกันบ่เห็นบ่สูตรนี้บ่เห็นมานำกันจักเทื่อ
อืม อ่า
ค่ะ
อื
<laughs>
ม
แต่ว่าจะมาแค่ตัว
อืม
จะมาตัว
ค่ะอ๋อ
ครับ
บ่เห็นมานำกันจักเทื่อ
ปู บนเลขติดปูก็มี6กับ7ที่กันนี่ครับผมทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างเลขติด6กับ7
อืม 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 อืม
ค่ะ
บนนี่มาน้ำกันมาปูหรือก็บ่มาคือกัน
น้อยเทื่อ
น้อยเทือบ่ปูเพราะว่าปูเอาเน้นให้แต่7
อืม
7 ไปติด9
อืม อืม
7 9 7 ติด4เนาะปูเนาะ
อืม อืม
ครับผม
น้อยเทื่อ
อืม
อืม
ครับ
แต่ก็มาได้แต่ว่าน้อยเทื่อบ่โดนๆจั่งเห็นเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าข้างล่างนี่คือบ่มานำกันแน่นอน
อืมบ่มาบ่เห็นมาจักเทื่อ
ค่ะ
อืม
และสองตัวปูก็มักตัวเดียวคือเก้าซีบน
อืม
ครับผม ส่วนล่างนี่ปูเน้นหาเจ็ด
อืม
ครับ อืม ครับผม
มักก็หาลอตเตอรี่ไว้ <chuckles>
ครับ หาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งเนาะปูเนาะโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
มัน
ครับ
รู้สึกว่าตรงกับเลขดังหลายแล้วเดะ
ครับ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
รู้สึกว่าตรง
โดยเฉพาะ17 27
ครับ
ค่ะ
27 17นี่ครับผม
จะเป็นเลขดังเลยล่ะค่ะ
27ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่ง
เอาแคปมาเด้อครับท่านผู้ชมครับผม
อืม
ครับ ปู165ครับ
97ก็ตรงกับเลขเจ๊ซองเบียร์
ครับแนวทาง 3ตัว
ค่ะสำหรับปู่หนองหลักเนาะค่ะ เลข ติดของปู่ก็มี768เนาะค่ะเนาะแล้วก็ปู่ก็จับคู่ให้มี749แล้วก็794แล้วก็355เนาะค่ะ แล้วก็ ให้อีก เลขสองตัวอีกเนาะค่ะมี74 94 79แล้วก็55เนาะค่ะ เน้นให้ที่94กับ794เนาะค่ะ แล้วก็เลขข้างล่างเนาะค่ะ เลขติดก็มี6กับ7เนาะค่ะ ก็ให้57 57 56 17 26 27 16 เนาะค่ะ แล้วก็ปู่ก็ได้เน้นให้ 57 เนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆ สุขุสุขคนเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ 17 มกราคม 65 เนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ